การ์ตูนเมลอนเพลกาวตอน บินไปนอกอวกาศเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ไอ้พวกนั้นเปลี่ยนชื่อ
นึกเจ้าจิ้งจอกนี้ไว้ในตัวทำให้เธอกลายเป็นสถิตร่างคนแรกของเก้าหาง
อากาศดีดี
ต่อมาในช่วงบั้นปลายของชีวิตมิโตะเธอส่งต่อความรับผิดชอบนี้ให้กับคนในตระกูลอุซึมากิเหมือนกับเธอ
อะไรวะเนี่ย
คนนั้นก็คืออุซึมากิคุชินะ เวลาก็ได้ผ่านไปจนคุชินะได้กลายเป็นภรรยาของนามิคาเสะมินาโตะโฮคาเงะคนที่ 4 ของโคโนฮะแม้ว่าคุชินะจะรู้สึกหวาดกลัวกับความรับผิดชอบในการเป็นสถิตร่าง แต่มินาโตะก็ยืนยันว่าพลังแห่งความเกลียดชังของสัตว์ร้ายจะถูกกดไว้ด้วยพลังแห่งความรักที่เขานั้นมีให้เธอ ไม่นานหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกนินจาครั้งที่ 3 ฮิรุเซนโฮคาเงะรุ่นที่ 3 ก็ได้เตรียมการพิเศษเพื่อให้แน่ใจว่าผนึกของเก้าหางจะยังคงแข็งแรง
ของเต็มของเต็ม ของเต็ม
เนื่องจากผนึกของร่างสถิตจะอ่อนแอลงในระหว่างการคลอดบุตรในคืนวันที่
ไอ้แตงโมมึงมาเก็บของมึงด้วย
10 ตุลาคมการคลอดบุตรของคุชินะดูเหมือนจะถูกเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี
สัตว์
แต่ถึงอย่างไรแม้ว่าจะเก็บเหตุการณ์นี้ไว้เป็นความลับชายสวมหน้ากากก็ค้นพบตำแหน่งและเข้าสังหารผู้คุ้มกันทั้งหมดพร้อมกับจับทารกน้อยนารูโตะเพื่อแลกเปลี่ยนกับเก้าหางในตัวคุชินะ ในขณะที่มินาโตะเคลื่อนย้ายลูกน้อยเข้าไปยังที่ปลอดภัย โทบิใช้เวลานี้นำตัวคุชินะออกนอกบริเวณ โทบิทำการคลายผนึกและเข้าควบคุมเก้าหาง พร้อมกับสั่งให้มันสังหารเธอทันที
หยิบปืน
แต่มินาโตะก็เข้ามาช่วยเหลือเธอไว้ได้ทันเวลา
หนัก
ก่อนที่มินาโตะจะเคลื่อนย้ายคุชินะไปยังที่ปลอดภัยกับลูกน้อยของพวกเขา โทบิใช้ช่วงเวลานี้เรียกคุรามะมาที่ใจกลางโคโนฮะและสั่งให้มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
หนักชิบหายไป
ผ่านการควบคุมด้วยวิชาเนตรของเขา ขณะที่คุรามะกำลังอาละวาดในหมู่บ้าน มินาโตะเข้าปะทะกับโทบิจนคลายผนึกที่เขาควบคุมเก้าหางได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างไร คุรามะที่มีความแค้นส่วนตัวกับโคโนฮะเนื่องจากมันถูกจับผนึกตั้งแต่สมัยโฮคาเงะรุ่นที่ 1 ทำให้มันยังคงกำจัดกองกำลังนินจาที่แห่เข้ามาสกัดมันออกจากหมู่บ้าน
โอเคละเพื่อน นั่น ตุ๊กตาที่มึงเสกมาใช่ไหม
ในขณะที่คุรามะเตรียมจะปล่อยลูกบอลสัตว์หาง มินาโตะก็อัญเชิญกามะบุนตะมาขัดขวางไว้ได้ทันเวลาเช่นเคย
เบลอนเพ กาวสัตว์
เขาทำการเคลื่อนย้ายเก้าหางไปยังที่ตั้งของคุชินะกับนารูโตะและปล่อยให้ลูกบอลสัตว์หางระเบิดในบริเวณที่ห่างไกลออกจากหมู่บ้านคุชินะที่กำลังจะสิ้นใจหลังจากถูกดึงสัตว์หางออกจากร่าง
เต็มเต็มเนื้อ เลย มึงทำมาเลย ดึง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  เอาไอ้สัตว์มือผิดอัน
เธอเสนอให้ผนึกเก้าหางกลับไปในตัวเธออีกครั้ง เพื่อที่มันจะได้ตายไปพร้อมกับเธอ ทางด้านมินาโตะตระหนักดีว่าไม่ว่าอย่างไรเก้าหางก็จะฟื้นขึ้นมาอีกในภาวะที่ไร้ร่างสถิต และโทบิก็อาจจะกลับมาเป็นภัยคุกคามอีกครั้งอย่างแน่นอน มินาโตะจึงวางแผนให้ลูกชายของเขาเป็นร่างสถิตเพื่อหวังให้นารุโตะใช้พลังของเก้าหาง ต่อสู้กับชายสวมหน้ากากและเปลี่ยนแปลงโลกนินจาในอนาคตตามคำทำนายที่อาจารย์จิริยะเคยกล่าวไว้ให้ตนฟัง แต่เนื่องจากจักระของคุรามะนั้นมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะปิดผนึกภายในเด็กทารกแรกเกิด
ไม่ ยานอวกาศ
มินาโตะจึงใช้วิชาปิดผนึกซากอสูรเพื่อแยกจักระเก้าหางออกเป็นสองส่วน
ทำ แผ นขโมยไม่ใช่ดิ
และผนึกจักระส่วนหยินไว้กับตัวเองพร้อมกับเตรียมที่จะผนึกจักระส่วนหยางไว้กับลูกชายโดยวิชาผนึกแปดทิศขณะเดียวกันคุรามะที่พอรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน
แผนลักพาตัวไอ้ พวกนั้นมันได้แล้ว
มันจึงขัดขวางโดยการพยายามที่จะสังหารทารกน้อยนารูโตะแต่คราวนี้ทั้งมินาโตะและคุชินะก็ได้ขัดขวางการกระทำนี้ไว้ได้ทันเวลาพร้อมกับปิดผนึกได้สำเร็จ
ปะเจียว
พวกเขายังใส่จักระที่เหลือของตัวเองเข้าไปในตัวนารูโตะอีกทีเพื่อไว้สอนในการควบคุมจักระเก้าหางนี้ในอนาคตในเวลาเดียวกันนั้นเองด้วยความที่จักระคุรมะมีอย่างมหาศาลทำให้ไอจักระมันระเหยไปตามอากาศคาซึมะ
ไอ้เหี้ยพวกเราถูกจับตัว แล้ว แล้วไอ้ God of Ice มันจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันไปโลก เมลอนเพไก่อีกแล้วเนี่ย
อดีตสมาชิก 12 นินจาองครักษ์ได้รวบรวมบางส่วนของไอจักระเหล่านี้และทำการปิดผนึกไว้ในโซระลูกชายของเขาโดยหวังว่าจะใช้พลังของมันเพื่อชำระแค้นของเขาในอนาคตเช่นกันช่วงหลายปีต่อมาคุรมะที่ถูกผนึกไว้ภายในตัวของอุซุมากินารุโตะถึงแม้ว่ามันจะรับรู้ความตั้งใจของมินาโตะและรู้สึกผิดหวังที่ตัวเองถูกผนึกอีกครั้งคุรมะได้แต่เฝ้ารอเวลาที่จะมีผลต่อจิตใจของนารุโตะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเป็นชนวนในการทำลายผนึกโดยการถ่ายจักระบางส่วนเพื่อกัดเซาะให้ผนึกเกิดรอยร้าวและอ่อนแอลงแต่สิ่งเหล่านี้ก็มีผลข้างเคียงในเชิงบวกต่อนารุโตะอย่างการรีดเร้นจักระจำนวนมหาศาลและความสามารถในการรักษาบาดแผลในระยะเวลาไม่กี่วินาที
ดาบ lightsaber ข้าชื่อดาร์คเวเดอร์ แล้วข้าเป็นลูกสมุนซอมบี้ที่ลักพาตัวมาจากโลก แต่คนดูต้องรอ EP 2เพราะอีเพิร์มันไม่ยังมา มีอีเพิร์ในโลกนี้ด้วยแหละ โย ดิ้นแทง
ตัดมาที่ภารกิจณแคว้นนามิโนะคุนินารุโตะใช้จักระเก้าหางเป็นครั้งแรกในระหว่างการต่อสู้กับฮาคุหลังจากที่เขาเชื่อว่าฮาคุที่สังหารซาสึเกะส่งผลให้นารุโตะระเบิดความโกรธขั้นสุดจนเข้าสู่ร่างอาภรณ์ปีศาจขั้นแรกแล้วชนะฮาคุได้สำเร็จคุรมะเองก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งหางได้มอบพลังบางส่วนให้กับนารุโตะอีกครั้งทำให้เขาสามารถคว่ำการะและชูคาคุลงได้สำเร็จตัดมาในช่วงของการออกตามหาตัวซึนาเดะเพื่อมารับตำแหน่งโฮคาเงะรุ่นที่
ไอ้ดาร์คเวเดอร์ไม่ตายค่ะผม fuck up ตายแน่กู ตายแน่ แย่แล้วไงนั่น มัน อะไรวะสมชายจาก ไอ้แก๊งไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
5 ระหว่างการเดินทางนารุโตะได้เผชิญหน้ากับอุจิวะอิทาจิและคิสเมะสมาชิกขององค์กรแสงอุตสาที่ได้รับหน้าที่ให้มาจับสถิตร่างเก้าหางนารุโตะพยายามใช้จักระเก้าหางในการเผชิญหน้ากับทั้งสองแต่ก็ถูกซาเมะฮาดะของคิสเมะดูดซับจักระทั้งหมดก่อนที่คิสเมะพยายามที่จะตัดแขนของนารุโตะจังหวะนั้นเองจิระยะก็ปรากฏตัวได้ทันเวลาเพื่อขัดขวางการโจมตีของคิสเมะและบีบบังคับให้สมาชิกแสงอุตสาต้องล่าถอยกลับไปเหตุการณ์ต่อมาขณะที่นารุโตะกำลังจะใช้กระสุนวงจักรเวอร์ชันสมบูรณ์ใส่คาบุโตะแต่คาบุโตะสกัดไว้ได้ทันเวลาและใช้เทคนิควิชาแพทย์ของเขาตัดกล้ามเนื้อหัวใจและระบบจักระที่อยู่ใกล้เคียงของนารุโตะสิ่งนี้เก้าหางไม่สามารถทำการรักษาได้ขณะที่ภายนอกซึนาเดะพยายามอย่างสุดกำลังที่จะช่วยเหลือนารุ
โอ้โซ่แล้ว สัตว์ ขอบอกเลยให้ครั้งที่แล้วมึงเล่นกูไว้หนักมาก แล้วโดนอาวุธของฉัน ฮะอาวุธมึงคือ ดู ลูกซอง ตายกูได้กูเลย โอ้กูตาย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 อย่ายิงมาทางนี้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  อย่ายิงมาทางนี้ What the fuck
โตะภายในเก้าหางก็สังเกต
What the fuck fuck
เห็นว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบค่อยๆมืดลงพลังของมันกำลังจะจางหายไปแต่ก็ราวกับปาฏิหาริย์นารุโตะและเก้าหางสามารถรอดชีวิตได้ด้วยความช่วยเหลือของซึนาเดะสุดยอดนินจาแพทย์หญิงผู้ยิ่งใหญ่
the fuck ตืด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  เอาไปกิน โอ้ ตัวยิงทะลุ
เหตุการณ์ต่อมาหลังจากที่ซาสึเกะยอมเป็นนินจาถอนตัวเพื่อตามหาพลังของโอโรจิมารุทางด้านนารุโตะก็ได้ยื้อเขาไว้อย่างสุดกำลังในช่วงแรกของการปะทะกันที่หุบเขาสิ้นสุดซาสึเกะที่อยู่ในสภาวะแรกของผนึกแห่งสวรรค์ต้องสาปได้เจาะบาดแผลจากการที่ไหล่ขวาของนารุโตะด้วยพันปักษาแต่โชคดีที่เก้าหางได้ให้จักระกับนารุโตะมากพอในการรักษาบาดแผลขนาดใหญ่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดมากกว่าเดิมขณะที่ซาสึเกะก็สามารถมองการเคลื่อนไหวของการโจมตีของนารุโตะได้โดยเนตรวงแหวนที่ให้เกโรโทระใช้ผนึกเก้าหางอีกระดับเพื่อปลดปล่อยจักระที่มากกว่าเดิมอย่างไรก็ตามเก้าหางใช้โอกาสในช่วงนี้ปั่นป่วนจิตใจนารุโตะถึงความล้มเหลวในการช่วยเหลือซาสึเกะเพื่อทำให้นารุโตะไม่สามารถควบคุมอารมณ์เชิงลบของตัวเองได้ทำให้เก้าหางเข้าครอบงำจิตใต้สำนึกของนารุโตะสำเร็จจนในที่สุดนารุโตะก็หลุดเข้าสู่สภาวะสี่หางเวอร์ชันที่ 2 ส่งผลให้เก้าหางออกอาละวาดโดยใช้ร่างกายของนารุโตะแต่เหตุการณ์นี้ก็สงบลงโดยจิระยะสามารถผนึกจักระของเก้าหางกลับคืนสู่ปกติได้อย่างหวุดหวิดและแลกกับการได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์ต่อมานารูโตะที่ได้เข้าปะทะกับดีเดระหนึ่งในสมาชิกแสงอุษานารูโตะได้หลุดเข้าไปถึงอาภรณ์ปีศาจสภาวะสองหางด้วยความโกรธเมื่อรู้ว่ากาลาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของดีเดระแต่ก่อนที่นารูโตะจะอาละวาดไปมากกว่านี้คาคาชิก็ได้ใช้แผ่นอักขระผนึกพิเศษของจิรยะประทับที่หน้าผากของนารูโตะได้ทันเวลาทำให้เขากลับคืนสู่สภาวะปกติ
ตายห่า โอ้ย เพิ่งออกมาได้เมื่อกี้ ถ้าเจอไอ้นั่นอีกนี่โดนอาวุธยิงแน่นอน ว้าว เกล อาวุธลบ หุบปากไปเลย
เหตุการณ์ต่อมาทางโคโนฮะได้มอบภารกิจให้ทีมคาคาชิออกลาดตระเวนที่สะพานเทนจิทำให้นารูโตะได้พบกับโอโรจิมารุที่พาซาสึเกะไปจากเขา
กับ สวัสดีครับ โอ้ทำอะไรสุบซอยนะครับ
ความโกรธแค้นของนารูโตะทำให้เข้าสู่อาภรณ์ปีศาจสภาวะสามหาง และเข้าปะทะอย่างดุเดือดกับโอโรจิมารุแต่พลังแค่นี้ยังไม่สามารถเอาชนะหนึ่งในสามนินจาในตำนานลงได้นารูโตะจึงยอมให้เก้าหางเข้าครอบงำจนเข้าสู่สภาวะสี่หางเวอร์ชันที่สองหลังจากที่เก้าหางเข้าควบคุมจิตใต้สำนึกของนารูโตะและเริ่มโจมตีทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัว
เอาเบิกกับ นี่เหยียบ มาซะมึง
ไม่แค่โอโรจิมารุแม้แต่ซากุระก็โดนไปด้วยยามาโตะที่เห็นท่าว่าไม่ดี
เอาบิดากับพุทธเอามีนะ
เขาจึงหาโอกาสแล้วทำการสยบเก้าหางลงด้วยวิชาไม้ของเขาหลังจากเหตุการณ์เข้าสู่ความสงบยามาโตะก็บอกกับนารูโตะว่าอาการบาดเจ็บของซากุระและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพราะนารูโตะเองทำให้นารูโตะตกใจมาก
เอาบิดากับพุทธเมนโอบิดาสุบตาย เกน้องโต
และตัดสินใจไม่พึ่งพาพลังของเก้าหางอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์นั้นนารูโตะตามมาจนพบกับซาสึเกะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 3 ปีเก้าหางก็เริ่มเสนอจักระให้กับนารูโตะแต่ก็ถูกปฏิเสธในการให้ความช่วยเหลือครั้งนี้เจ้าจิ้งจอกตอบกลับด้วยการดูถูกและล้อเลียนนารูโตะพร้อมกับล่อลวงให้นารูโตะทำลายผนึกเพื่อที่มันจะสามารถมอบพลังทั้งหมดให้
นี่นี่นี่ โอ้ พุทธ โอ้กับ เอากับพุทธแมนขอโทษด้วยที่ล้างแค้นให้ไม่ได้
แต่อย่างไรนารูโตะก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่น
ตายไปซะมึง
ระหว่างที่ทั้งสองมีปากเสียงกันอยู่นั้นซาสึเกะก็ปรากฏตัวขึ้นภายในจิตใต้สำนึกของนารูโตะทั้งนารูโตะและคุรามะก็ประหลาดใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมากคุรามะรู้สึกประทับใจกับการเติบโตและความสามารถของซาสึเกะก้าวหางรู้สึกถึงจักระของซาสึเกะนั้นคล้ายกับอุจิวะมาดาระซาสึเกะยังแสดงให้เห็นอีกว่า
นี่ใครเนี่ย โอ้สวัสดี ผมชื่อใครก็ไม่รู้นะครับ ตายไปซะมึง
เขาสามารถจับยั้งจักระที่รั่วไหลของเก้าหางด้วยวิชาเนตรของเขาได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะทำให้เก้าหางตกใจอย่างมากกับพลังของซาสึเกะแต่ก่อนจะจากกันเก้าหางก็เตือนซาสึเกะว่าอย่าคิดที่จะสังหารนารูโตะเพราะคนที่เสียใจภายหลังก็คือซาสึเกะเอง เหตุการณ์ต่อมากับการชำระหนี้แค้นของคาซึมะอดีต 12 นินจาองครักษ์ในระหว่างที่คาซึมะหรือฟูริโดพยายามใช้โซระลูกชายของเขาเป็นเครื่องมือในการโจมตีโคโนฮะทำให้นารูโตะและคนอื่นๆรู้ว่าภายในตัวโซระเองก็มีจักระจิ้งจอกเก้าหางผนึกอยู่ ก่อนที่เก้าหางทั้งสองจะเข้าซัดกันเอง ในระหว่างการต่อสู้นารูโตะพยายามเรียกสติกลับคืน และไม่ยอมให้จักระเก้าหางเข้าควบคุมร่างกายของเขาอีก เขากลับคืนสู่สภาวะปกติได้สำเร็จ ก่อนที่จะใช้พลังของตัวเองเรียกสติโซระกลับคืนมาเช่นเดียวกัน มาในช่วงของการฝึกการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติธาตุธรรมชาติของนารูโตะ ระหว่างการฝึกอย่างขมักเขม้นนั้นจักระของเก้าหางก็ค่อยๆรั่วไหลทำให้นารูโตะล้มเหลวในการควบคุมกระสุนวงจักรเข้ากับธาตุลม แต่ยามาโตะก็สามารถยับยั้งจักระนี้ได้ก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายที่รุนแรงเหตุการณ์ต่อมา
เพื่อทำให้ชีวิตผมคือไปแพ้รักโลก
ในการฝึกของนารูโตะที่ภูเขาเมียวโบคุระหว่างที่เซียนกบฟูคาซาคุพยายามที่จะหลอมรวมกับนารูโตะแต่สิ่งเหล่านี้ก็ล้มเหลวลง
แล้วทำให้เกิดซอมบี้อพอคลิปส์ครั้งที่สอง
เมื่อคุรามะไม่ยอมให้ฟูคาซาคุดำเนินกระบวนการนี้ทำให้เขาไม่สามารถรวบรวมจักระเซียนแทนนารูโตะได้ ต่อมาในระหว่างการต่อสู้กับเพน ด้วยอารมณ์โกรธสุดขีดกับสิ่งที่เพนกระทำกับฮินาตะต่อหน้านารูโตะจนทำให้เขาหลุดเข้าสู่อาภรณ์ปีศาจสภาวะหกหางเวอร์ชันที่ 2 ทันที แม้ว่าสร้อยคอของซึนาเดะที่เคยให้ไว้จะพยายามยับยั้งพลังของมัน แต่เก้าหางที่เซนเซผนึกนารูโตะทางด้านจิตใต้สำนึกของนารูโตะเก้าหางก็ได้ล่อลวงให้เขามอบความเชื่อใจให้กับมันเพื่อที่จะสามารถทำลายทุกสิ่งอย่างที่สร้างความเจ็บปวดให้กับนารูโตะในขณะที่นารูโตะกำลังจะปลดผนึกเพียงแค่ผนึกบิดเบี้ยวนิดเดียวก็ทำให้เขาเข้าสู่สภาวะร่างแปดหาง
ชิบ หายกูตาย เอาไปแดก
และก่อนที่ผนึกจะถูกปลดออกจนหมดทันใดนั้นเองจิตวิญญาณของมินาโตะก็ปรากฏขึ้นในจิตใต้สำนึกของนารูโตะเขาได้เข้าหยุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นไว้ได้ทันด้วยความโกรธอย่างมากของเก้าหาง
ตายแล้ว กูตายแล้ว นี่
มันแทบอยากจะฉีกมินาโตะออกเป็นชิ้นๆแต่มินาโตะกลับไม่ได้สนใจอะไรใดๆพร้อมทำให้ผนึกกลับคืนสู่ความแข็งแกร่งดังเดิม หลังจากที่คว่ำเพนลงได้นารูโตะก็มุ่งหน้าสู่ร่างต้นของเพนทันที ในระหว่างการสนทนาของนารูโตะกับนางาโตะเก้าหางรู้สึกไม่พอใจในคำพูดของนางาโตะจนจักระของมันเริ่มรั่วไหลออกมา ในขณะที่นารูโตะยังอยู่ในโหมดเซียนทำให้พลังของทั้งสองรูปแบบกลับประสานเข้ากันได้อย่างลงตัว
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหตุการณ์ต่อมาทีมคาคาชิได้รับภารกิจตรวจสอบสถานการณ์ที่คนในหมู่บ้านโทนิก้าถูกสังหาร ระหว่างปฏิบัติภารกิจพวกเขาได้เข้าปะทะกับยาคุชิคาบุโตะที่มาพร้อมกับเหล่าร่างสัมภเวสีคืนชีพของนินจามากความสามารถมากมาย
เออ
ในขณะที่ต่อสู้กันนารูโตะเผูลอกลืนงูของคาบุโตะเข้าไป
เออ อ ดอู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 ด
ก่อนที่คาบุโตะจะชิงล่าถอยกลับออกมา หลังจากเหตุการณ์นั้นนารูโตะได้เข้าสู่จิตใต้สำนึกของเขาและยืนอยู่ต่อหน้ากรงของเก้าหาง
ตัวเองทำเองใช่ไหม อาคาก
ขณะที่ถูกล้อูมรอบด้วยงูที่เขากลืนเข้ามาก่อนหน้านี้ หนูน้อยมีน่ารู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมในตัวนารูโตะ เธอพยายามอธิบายแต่ไม่มีใครเข้าใจ จากนั้นไม่นานคาบุโตะปรากฏตัวอีกครั้ง ในการปะทะกันคาบุโตะบังคับให้งูน้อยออกมาจากร่างของนารูโตะ งูเหล่านั้นได้รวมตัวกันเป็นร่างโคลนของนารูโตะในอาภรณ์ปีศาจสี่หางเวอร์ชันที่ 2 มันเริ่มโจมตีทุกสิ่งอย่างแม้แต่คาบุโตะเองก็ไม่สามารถควบีคุมมันได้
ใครก็ได้ช่วยกูท
ในขณะที่เก้าหางร่างเทียมกำลังสร้างความเสียหายอย่างบ้าคลั่งอยู่นั้นกำลังเสริมของโคโนฮะก็ได้มาถึง
มึงเป็นคนจับกูมาแต่มึงขอร้องให้กูช่วยแน่นะ
ไม่ตกใจและล็อกลีเข้ายับยั้งมันทันที ในขณะที่พวกเขาต่อสู้กันคาบุโตะพยายามควบคุมมันอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล
ก่อนอื่นมึงไปช่วยกูก่อน
ทางด้านทีมอาซึมะได้เข้าช่วยเหลือซากุระ ทีมคุเรไนและคาคาชิเข้าช่วยเหลือนารุโตะที่หมดสภาพ เทนเทนและเนจิเข้าต่อสู้กับร่างสัมภเวสีคืนชีพที่เหลือ จากนั้นคาคาชิก็มุ่งหน้าไปที่คาบุโตะ ในขณะเดียวกันเจ้าสัตว์ร้ายก็ต้องการพลังเพิ่มเติมด้วยการดูดซับจักระของเก้าหางในตัวนารุโตะซึ่งเก้าหางเองก็ยินดีที่จะมอบจักระให้เพื่อความสนุกฮินาตะที่พยายามปกป้องนารูโตะแต่ก็ต้านทานมันไม่ได้แม้แต่น้อยหลังจากที่เก้าหางร่างเทียมดูดซับจักระเก้าหางในตัวนารูโตะปริมาณที่ทำให้มันมีของนารูโตะให้กลับมาจนในที่สุดนารูโตะก็กลับมาได้
บอกว่าเพื่อนของพวก เพื่อนของกูหายไปไหน ไปอยู่ห้องนอน เอื้อแล้วกูก็ตายแล้ว ไปอยู่ห้องนอน 5 นาที เอ้านั่นประตูอะไรนั่นน่ะ
และผนึกในตัวของเขาก็กลับมาแข็งแกร่งเช่นเดิม ขณะที่ทั้งสองยังอยู่ในห้องโถงคาบุโตะก็กลับมาพร้อมกับดิโซนาผู้นำของหมู่บ้านฮาโจพร้อมกับเปิดเผยว่าเขาได้ว่าจ้างให้คาบุโตะทำการกวาดล้างผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโทนิกาดิโซนายังกล่าวชื่นชมนารูโตะที่สามารถเอาชนะเพนผู้ที่ทำให้เขาเสียพลังก่อนหน้านี้
อู้
พร้อมกับมอบรางวัลด้วยบาทาของเขาไปชุดใหญ่
อู้นั่นใครอ่ะ
จากนั้นดิโซนาก็เข้าสู่กระบวนการเตรียมอัญเชิญพลังให้กับตัวเอง
ไม่ใช่ดินั่นประตูอะไรอ่ะ
ขณะเดียวกันนารูโตะก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่ง รวบรวมจักระธรรมชาติและเข้าสู่โหมดเซียนได้ไปเต็มๆและทำให้เขาถูกสังหารลง ในตอนนี้ร่างใหม่ของมันเหนือกว่านารูโตะเป็นอย่างมาก
โอ้เข้าใจแล้วนั่นมันประตูสำหรับไปเกมอื่นนี่เอง
นารูโตะที่พลาดท่าและเกือบจะยอมแพ้ข้อเสนอของเก้าหางแต่เมื่อเขาได้ยินเสียงของมิ
เราอยู่เกมเมลอน Playground แต่ไอ้ God of Ice มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นาโตะที่พยายามบอกให้ลูกชายของเขาควบคุมพลังของเก้าหางให้ได้
พร้อมกับพาไอ้พวกนั้นไปด้วย
นารูโตะเข้าสู่สภาวะอาภรณ์จักระหกหางในรูปแบบใหม่
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
และเข้าต่อสู้กับเก้าหางไฮดราถึงอย่างไรพลังของเก้าหางเวอร์ชันไฮดราก็ยังเหนือกว่ามากเก้าหางในตัวนารูโตะเริ่มเข้าควบคุมร่างกายของเขา
ไอ้ God of ไอมันต้องไปอยู่ในโลกนั้นแน่นอน ทุกคนไป ไปเลยทุกคนเดินไปเลยปันเดลปันปะละปัมปะปะปะปัมปะปัมปะปัม
จนเข้าสู่สภาวะในแคว้นแห่งสายฟ้า หลังจากที่นารูโตะผ่านขั้นตอนที่ม่านน้ำตกแห่งความจริงเรียบร้อยแล้วคิราบิก็พานารูโตะไปยังห้องพิเศษ ภายในวิหารลับหลังม่านน้ำตกเพื่อเตรียมการให้นารูโตะต่อสู้